คนวัย สี่สิบ หรือ สี่สิบ บวก ลดน้ำหนักอย่างไรให้ได้ผล วันนี้จะมาเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับว่าคนที่อายุเข้าใกล้วัย สี่สิบ หรือ สี่สิบ บวกขึ้นไปแล้ว จะลดน้ำหนักอย่างไรให้ได้ผล เพราะเชื่อว่าหลายคนก็คงจะมีน้ำหนักที่เกินอยู่นะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยการรับประทานอาหารก็อุดมสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นอาหารบุฟเฟ่ต์ต่างๆ หรือรับประทานเหมือนปกติแต่ว่าร่างกายใช้พลังงานลดลงแบบนี้ก็ทำให้น้ำหนักตัวนั้นมากขึ้น วันนี้ก็เลยนำเรื่องราวที่น่าสนใจครับสำหรับคนวัย สี่สิบ บวกลดน้ำหนักอย่างไรให้ได้ผล มาเล่าให้ฟังกันครับ ซึ่งแนวโน้มของน้ำหนักตัวของคนอายุ สี่สิบ นะครับ ก็มีทีท่าว่าจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น อายุเข้าใกล้เลขสี่ก็มักจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องน้ำหนักตัว จากที่สมัยก่อนนั้นหุ่นฟิตเฟิร์ม ตอนนี้รูปร่างก็เริ่มแปรเปลี่ยน สาเหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เนื่องมาจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตครับ โดยไม่ค่อยออกกำลังกายไม่รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ นอนไม่เพียงพอ ตลอดจนเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงต่างๆในร่างกาย ปัจจัยเหล่านี้แหละจะส่งผลโดยตรงต่อโรคภัยไข้เจ็บของคนที่อายุ สี่สิบ หรือ สี่สิบ บวกขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็สิ่งที่ตามมาก็คือโรคอ้วนนั่นเอง บางคนก็รับประทานอาหารเท่าๆเดิมนะครับ แต่ว่าไม่ได้ออกกำลังกายหรือออกกำลังกายน้อยลง ก็ทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ แล้วเราจะมีเคล็ดลับหรือวิธีการอย่างไรสำหรับคน สี่สิบ หรือ สี่สิบ บวกขึ้นไป ที่จะลดน้ำหนักอย่างได้ผลนะครับ วันนี้ก็นำเรื่องราวเนี่ยมาเล่าให้ฟังกันนะครับ แม้ตัวเลขของวัยจะเป็น สี่สิบ แล้ว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า สี่สิบ จะไม่สามารถกลับมาหุ่นดีหุ่น fit and firm ได้นะครับ แค่เพียงว่าเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรม การใช้ชีวิตแบบใหม่การรับประทานการออกกำลังกาย เราก็ลองฟังเคล็ดลับเหล่านี้ดูนะครับ ก็เชื่อว่าน้ำหนักจะกลับมาใกล้เคียงเดิมหรือดีกว่าเดิมอย่างแน่นอนทีเดียวเชียวละครับ ที่เหลืออยู่ที่วินัยของเราแล้ว ข้อแรกเลยการเลือกรับประทานอาหารครับ เน้นการรับประทานผักผลไม้ให้มากขึ้นนะ ลดการรับประทานแป้งของหวานๆแบบนี้ หรือพวกเนื้อสัตว์ติดมันนะครับ เพราะพวกนี้ล้วนแล้วแต่ส่งผลเสียต่อร่างกาย ไขมันหรือเนื้อสัตว์ติดมันก็นำมาสู่ไขมันในเลือดสูงนะครับ แป้งก็อาจจะทำให้เกิดเบาหวานนะ ของหวานก็ทำให้เกิดอาการของเบาหวานได้ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเลือกรับประทานผักผลไม้ให้มากขึ้น ลดข้าวแป้งน้ำตาลต่างๆนะครับ ก็รู้ใครๆก็รู้กันครับว่าการรับประทานผักผลไม้เนี่ยมีประโยชน์ แต่ที่สำคัญเวลาเลือกซื้อมาแล้วก็ต้องล้างทำความสะอาดให้ดีเลยนะครับ เพราะไปๆมาๆอาจจะได้รับประทานยาปราบศัตรูพืชเข้าไปเยอะๆอาจจะตายเร็วกว่าอีก เพราะฉะนั้นแล้วซื้อผักมาถ้าเกิดให้ดีเลยปลอดภัยก็เลือกผักที่เป็นผักออร์แกนิก ผลไม้ออร์แกนิกนะครับ ที่ปลูกโดยวิธีการไม่ใช้ยาฆ่าแมลงแบบนี้ แต่ถ้าเกิดซื้อโดยทั่วไปก็ต้องทำการล้างแล้วล้างอีกหลายๆรอบนะครับ เพื่อขจัดยาฆ่าแมลงออกไปให้ได้มากที่สุดแบบนี้ครับ ซึ่งการรับประทานผักผลไม้นั้นก็มีส่วนช่วยในการที่จะทำให้เราลดน้ำหนักได้เพราะว่า ผักผลไม้นั้นมีพลังงานน้อยครับเมื่อรับประทานเข้าไปก็มีความอิ่มเพราะมีไฟเบอร์สูงในผักผลไม้บางชนิดแต่ว่าเมื่อเรารับประทานผักผลไม้เข้าไปเยอะพลังงานน้อยแต่ทำให้อยู่ท้องทำให้เราลดการรับประทานข้าว รับประทานคาร์โบไฮเดรตต่างๆก็ส่งผลให้ถ้าเกิดเราออกกำลังกายร่วมด้วยเนี่ยก็ส่งผลให้ เราใช้พลังงานมากกว่าที่รับประทานเข้าไปส่วนที่ขาดก็จะไปดึงจากร่างกายก็ทำให้เราผอมลงผอมลงในทุกๆวันนะครับแต่ให้ดีก็ต้องเป็นค่อยๆเป็นค่อยๆไปเช่น เราออกกำลังกายหรือใช้พลังงานวันละหนึ่งร้อยยี่สิบแต่ว่าเรารับประทานเข้าไปวันละหนึ่งร้อยหรือหนึ่งร้อยสิบแบบนี้ก็คือต้องดึงพลังงานในร่างกายไปใช้วันละสิบถึงยี่สิบแบบนี้ทำทุกวันต่อเนื่องต่อเนื่องไปเรื่อยๆน้ำหนักต้องลดลงและแบบลดลงแบบไม่ได้ทรมานด้วยนะครับตัวเลขนี้เป็นตัวเลขสมมุตินะครับพูดง่ายๆก็คือออกกำลังกายออกแรงให้มากกว่าที่กินเข้าไปแล้ว ก็จะมีการนำพลังงานที่อยู่ในร่างกายออกไปใช้ไขมันต่างๆแบบนี้ก็ต้องลดลงอย่างแน่นอนเลยการรับประทานผักผลไม้ก็ยังช่วยนะครับในเรื่องของระบบย่อยอาหารระบบขับถ่ายต่างๆทำให้ระบบขับถ่ายดียิ่งขึ้นด้วย สองนะครับข้อที่สองก็คือออกกำลังกายให้หลากหลายบางคนเนี่ยออกกำลังกายแบบเดิมๆครับก็เลยทำให้มีแก้มมีกล้ามแขนโตอยู่ข้างเดียวหรือกล้ามขาแข็งปึงเลยอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วการออกกำลังกายที่หลากหลายไม่ว่าจะเล่นฟิตเนสเอ็กซ์ไซส์วิ่งว่ายน้ำปั่นจักรยาน ก็จะเหมาะกับคนที่อายุวัยสี่สิบนะครับเพราะว่าจะได้ ได้เรียนรู้การออกกำลังกายในแบบแต่ละแบบด้วยรวมทั้งก็ดูจะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความท้าทายในการออกกำลังกายที่หลากหลายแล้วก็ได้ประโยชน์ต่อร่างกายในหลายๆส่วนเลยทีเดียวเชียวละครับเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายก็ควรจะออกกำลังกายให้หลากหลายวิธีนะการออกกำลังกายที่เสริมสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดก็เช่นการเดินการวิ่งการว่ายน้ำการปั่นจักรยานหรือการออกกำลังกายแบบ เอช ไอ ไอ ที นะครับการออกกำลังกายที่เสริมสุขภาพเช่นนี้ก็จะช่วยในการเสริมสุขภาพหัวใจและช่วยเผาผลาญแคลอรี่ได้มากขึ้นด้วยการออกกำลังกายที่เสริมกล้ามเนื้อเช่นการเล่นดัมเบลยกดัมเบลบาร์เบลการเล่นโยคะพิลาทิสการออกกำลังกายที่เน้นความแข็งแรงของกล้ามเนื้อก็จะช่วยให้เกิดการเผาผลาญได้ เผาผลาญแคลอรี่ได้ตลอดทั้งวันเลยทีเดียวครับรวมทั้งก็จะมีกล้ามเนื้อในส่วนต่างๆที่ทำให้ดูสวยงามหล่อเหลาในทุกๆคนเลยทีเดียว การออกกำลังกายโยคะก็ทำให้เกิดการยืดกล้ามเนื้องอตัวต่างๆก็ดีต่อร่างกายทั้งนั้นแหละครับแต่ก็ที่สำคัญก็ไม่หักโหมนะออกกำลังกายพอเหมาะสม่ำเสมอในทุกวันก็จะเป็นการดีที่สุดแล้วครับ ข้อสามนะครับการลดน้ำหนักก็คือต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยเพราะการนอนเนี่ยมีความสำคัญนะถ้าเรานอนน้อยร่างกายก็ทรุดโทรมครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องเลือกนอนให้เพียงพอวันละแปดชั่วโมงหลับอย่างลึกต่อเนื่องแปดชั่วโมงนะ แล้วจะทำให้มีผลต่อการลดน้ำหนักด้วยนั่นเองละครับ สี่ ลดละเลิกพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การสูบบุหรี่ต่างๆ เพราะวัย สี่สิบ จะเป็นวัยที่มีโอกาสสังสรรค์อยู่ เพราะอายุเริ่มมากขึ้น ก็ไม่ได้หมายความว่าจะหลีกหนีจากสังคมนะ ทำให้การดื่มแอลกอฮอล์เป็นกิจกรรมที่ เราควรจะหลีกเลี่ยงหรือดื่มให้น้อยลงอย่างเงี้ยนะครับ ก็ดื่มอย่างอื่นแทนก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วการดื่มแอลกอฮอล์นั้นถ้าดื่มเป็นประจำจะเพิ่มความเสี่ยงของโรคอ้วนได้ด้วย เพราะการดื่มแอลกอฮอล์บ่อยๆจะทำให้ร่างกายหิว เมื่อหิวก็รับประทานมากขึ้นมากขึ้นเข้าไปครับ แล้วก็มีผลทำให้ เราอ้วนขึ้นได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วลดละเลิกแอลกอฮอล์ และก็การสูบบุหรี่ ข้อห้าครับ ข้อนี้หลายคนเนี่ยเป็นกันเลย หลายคนเนี่ยอยากลดน้ำหนักโดยวิธีการอดอาหารครับ การอดอาหารไม่ใช่วิธีในการลดน้ำหนักที่ถูกต้องเลยนะครับ เพราะจะทำให้ตัวเองทรมาน แล้วก็หิวโซทรุดโทรมนะครับ ทางออกที่ดีก็คือการออกกำลังกายให้มากกว่าการรับประทานเข้าไป ที่มีส่วนต่างไม่มากนัก ให้ค่อยๆดึงจากร่างกายออกไปใช้แบบนี้จะเป็นสิ่งที่เหมาะพอเหมาะที่สุดครับ เช่นเราออกกำลังกายคำนวณแคล ได้ตัวเลขสมมุตินะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่เรารับประทานอาหารเข้าไป หนึ่งร้อย ในทุกๆวันคำนวณค่าโดยประมาณนี้ยังไงก็ติดลบอยู่ที่ สิบ อยู่ที่ ศูนย์ถึงยี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วร่างกายจะค่อยๆดึง ความอ้วนไขมันต่างๆในร่างกายออกไปใช้เป็นพลังงาน จะทำให้เราผอมลง ผอมลงแต่เป็นไปอย่างช้าๆต่อเนื่อง อาจจะได้น้ำหนักที่ต้องการในช่วง สาม เดือน หก เดือน เก้า เดือน หนึ่ง ปีก็แล้วแต่ว่าตัวเลขติดลบมากน้อยเพียงใดนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วการอดอาหารเพื่อลดน้ำหนักไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง แล้วก็ไม่เหมาะสำหรับคนวัย สี่สิบ เป็นต้นไป และผมก็เชื่อว่าไม่เหมาะกับคนทุกอายุเลย เพราะมันทรมานตัวเองชัดๆนะครับ ข้อต่อมาครับ ข้อหก ลดการดื่มน้ำอัดลม น้ำหวานต่างๆ ไม่ใช่แค่น้ำอัดลมนะครับ ลดละเลิกไปเลยดื่มแต่น้ำเปล่า ลดการดื่มน้ำอัดลม ลดการดื่มพวกเครื่องดื่มของหวานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟเย็นนะ คาปูชิโน่ เอสเพรสโซ่ อเมริกาโน่ต่างๆนะ แล้วก็พวกชานมชาเย็น กาแฟเย็น ช็อกโกแลตเย็น ชานมต่างๆ พวกนี้ก็ล้วนแล้วแต่มีทั้งน้ำตาลแล้วก็นมข้นนะครับ ทำให้เรารู้สึกทำให้เราอ้วนไม่ใช่รู้สึกเลยแหละ เพราะว่าน้ำตาลก็มีผลทำให้อ้วนได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นคนยิ่งวัย สี่สิบ แล้วก็ควรจะ ไม่ควรที่จะรับประทานเครื่องดื่มที่หวานๆแบบนี้ บางคนดื่มทุกๆวันเลยทีเดียวครับ เพราะแล้วก็ทำให้มีน้ำตาลในเลือดสูง เพราะว่าเราดื่มวันละหนึ่งแก้ว สองแก้ว สามแก้วในทุกๆวันเลย มีผลต่อระดับน้ำตาลในเลือด เสี่ยงเป็นโรคเบาหวาน แล้วก็เสี่ยงที่จะทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้นด้วย ถ้าอยู่ในระหว่างการควบคุมน้ำหนักแล้ว การที่เราละลดละเลิกการดื่มน้ำหวานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลม แล้วก็เครื่องดื่มหวานๆทุกชนิดนะครับ ก็ล้วนแล้วแต่ดีอย่างแน่นอน แล้วจะทำให้เกิดประสิทธิผลในการลดน้ำหนักดียิ่งขึ้นนั่นเอง เจ็ด ไปออกกำลังกายแล้วก็ มีการรับประทานอาหารที่ดีแล้วก็สิ่งสำคัญเลยเราต้องมีมี monitoring ครับคือการตรวจสุขภาพ monitoring ก็คือการตรวจตรวจสุขภาพในทุกปีตรวจเลือดแบบนี้ว่าเรามีไขมันในเลือดสูงไหมเรามีน้ำตาลในเลือดสูงไหมเรามีค่าสารพิวรีนในเลือดสูงหรือเปล่าคือการตรวจสุขภาพก็คือตรวจองค์รวมทั้งหมดครับเพราะถ้าอายุเริ่มถึงวัยสี่สิบแล้วการตรวจสุขภาพกับคุณหมอก็เป็นเรื่องที่ควรตระหนักเพื่อจะได้รับทราบอาการทางสุขภาพนะครับหรือความเสี่ยงของสุขภาพที่จะเกิดขึ้นว่าจะเกิดโรคอะไรรู้ตั้งแต่เนิ่นๆก็จะเป็นสิ่งที่ดีในการที่จะรักษาได้อย่างทันท่วงทีนะครับทำให้ร่างกายนั้นสามารถปรับตัวกลับมาได้ปกติการปล่อยให้เป็นโรคนานๆแล้วก็จะเสี่ยงในการรักษา ที่จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายได้นั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วการตรวจสุขภาพถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญแล้วก็สำคัญในการลดน้ำหนักด้วยถึงแม้ว่าน้ำหนักลดแต่ไขมันในเลือดสูงหรือน้ำตาลในเลือดสูงก็ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการควบคุมน้ำหนักก็ต้องทำให้เลือดอยู่ในค่ามาตรฐานคือน้ำตาลคือน้ำตาลนะครับเกี่ยวกับค่าเบาหวานค่าไขมันในเลือดไตรกลีเซอไรด์ แอล ดี แอล เอช ดี แอล ไขมันดีไขมันเลวต่างๆต้องอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนั่นเอง แล้วคำแนะนำอีกข้อหนึ่งนะครับสำหรับผู้เชี่ยวชาญบอกว่าให้ลองรับประทานดาร์กช็อกโกแลตเขาบอกว่าดาร์กช็อกโกแลตเนี่ยเป็นตัวช่วย การหาตัวช่วยเป็นเรื่องที่ดึงดูดความสนใจของผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดีนะแต่ตัวเลือกนั้นจะต้องมีประโยชน์มากกว่าโทษหนึ่งในตัวช่วยที่เขาบอกว่าดีคือดาร์กช็อกโกแลต ดาร์กช็อกโกแลตช่วยปรับสมดุลของอารมณ์ช่วยให้อารมณ์ดีปลดปล่อยความเครียดแล้วยังเต็มไปด้วยสารอาหารที่ดีและมีประโยชน์ เช่นมีสารต้านอนุมูลอิสระไฟเบอร์แมกนีเซียมแล้วก็มีแร่ธาตุที่ดีๆอีกหลายตัวเลยทีเดียวที่มีส่วนช่วยในการนอนหลับแล้วก็ที่สำคัญให้พลังงาน สูงด้วยถึงสองร้อยห้าสิบแคลอรี่ก็เป็นของว่างสำหรับคนลดน้ำหนักได้นะครับแต่ที่สำคัญก็อย่ารับประทานมากจนเกินไปก็อาจจะส่งผลเสียแทนที่จะส่งผลดีแบบนี้แหละครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ คนวัยสี่สิบหรือสี่สิบบวกเนี่ย ลดน้ำหนักอย่างไรให้ได้ผล ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ